มีเมียเด็กตกมันตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล่าว
เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมา ถ้าเกิดรายการกิ๊กดู๋เนี่ยคือมาสองครั้งนะคะ แล้วก็ มาเจอกับพี่พรศักดิ์แล้วก็มาร่วมรายการด้วยกันคือครั้งแรก
ครับ ปกติแล้วผมก็มาบ่อยนะแต่ว่าที่มาคู่กับ ศิลปินอย่างพิมพาก็ถือว่าครั้งแรก สนุกเช่นเดิมนะเพราะว่ารายการนี้เขาสนุกอยู่แล้ว
พี่เพลงพี่นะนี่คนที่ชอบร้องนี่คนนี้นั่น
อ๋อเหรอ
พี่แอดชอบร้องเลยบอกอุ้ยเพลงนี้
ของคุณพรศักดิ์ครับ
คุณพรศักดิ์
เพลงยอดนิยมเลยนะ
มีเมียเด็ก
ครับ
ยอดนิยมนี่เนื้อเพลงหรือว่า
เนื้อเพลง
ความหมายของสเปคของเมียเด็กของพี่คือไง
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับไม่มีสเปคครับสเปคเดียวอยู่ที่บ้านครับอยู่ที่บ้าน
ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้
คุณพรศักดิ์ฉายามีนะฮะ
คืออะไรฮะ
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรเปิดดูนะครับ ถ้าแขนขวานี่ตัวปลอม
อ๋อถ้าลายมังกร
สักไว้ที่แขนซ้าย
สักไว้ที่แขนซ้ายครับหางนะฮะหางอยู่นี่
หัวอยู่ไหนหัว
หัวอยู่
ชอบพี่พรศักดิ์ส่องแสงตั้งแต่สาวจันกั้งโกบแล้วเวลาฟังเขาเนี่ยเหมือนกับเขานั่งรถเมล์ร้องให้ฟัง
ทำไมฮะ
มีเมียเด็กมันตัวเช็คร่างกาย ไปแล้วไปนู่นแล้ว
แต่ก่อนก็อยู่ไปรษณีย์ครับอยู่แผนกเลียสแตม
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยมีแผนก
แผนกเลียสแตม
พอดีลิ้นแห้งหมด
อ๋อลิ้นแห้ง
ก็เลยออกมาตอนนี้ทำงานประกอบเป็นช่าง
คำว่าช่างประกอบเดี๋ยวประกอบอะไรล่ะประกอบรถเหรอ
ประกอบปูนพวกเสาไอ้รถไฟฟ้าที่วิ่งที่กำลังสร้างอยู่ปากเกร็ดถึงมินบุรี
นี่ไงแถวบ้านผมปากเกร็ด
นี่
รอพี่อยู่เนี่ย
คนเดียวอ่ะไม่ดูทำปากเกร็ด
โอ้โห ทำคนเดียวด้วย
กว่าจะได้เสาหนึ่ง
โอ้ว่าแล้ววันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปรถติดตรงที่ทำมีลุงอยู่คนเดียวเนี่ย
ทำอยู่คนเดียวตั้ง
โอ้โหโคตรเก่ง
น้ำพรมน้ำพรมน้ำพรมหน่อยน้ำพรมหน่อย ดู
สุขาดจงฟางแจ้งแปงตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสาม
อะไรนะพี่อะไรจ้องวงแจงแวงนะพี่
เสื้อขาด
เสื้อขาดจ้องวงแจงแวงห้องส่งข่าว
โอ้ยผมฟังส่งข่าวมาตลอดชีวิตเลย อ๋อเสื้อ
ขาดจ้องวงแจงแวง
อ๋อนึกว่าส่งข่าวจังวงแจงแวง
หนูคิดว่าพี่พรศักดิ์ก็คงจะรู้สึกแบบที่เห็นพี่เขาหัวเราะนะช่วงที่ร้องเงาเสียงหนูนั่นแหละ
ส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา ก่อนไป ใช้เงินเป็นกอง ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา
ที่ว่าเขาแกะแผ่นเลย มันเหมือนสมัย
เขาก็จะหัวเราะตรงนั้นน่ะ
มันเหมือนสมัย
เซลหนูเลยอะไรเงี้ย
มันเหมือนสมัยพิมพาเขายังเป็นสาวยังขึ้นใหม่ๆอ่ะนะเสียงนี้แบบนี้ หาที่ติไม่ได้
นี่แชมป์เก่านะฮะคุณพรทำอะไรที่ไหนนะยังไง
เย็บผ้าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือร้านกาแฟค่ะ ส่วนมากจะมีแต่ลูกค้าผู้ชาย
เดี๋ยวเย็บผ้าเหรอ
เย็บผ้าค่ะส่วนมาก
มาให้เย็บ
เป้าเย็บเป้า
เย็บเป้าเป้าขาดพรพันกาแฟโบราณเพิ่มเข้าไปเลยแล้วถอนเกงให้เลย
ไม่ค่ะไม่
ให้ถือว่าต่างหากครับ
แก่งนางฟ้า ไปทางพูน
อ๋ออันนี้คือต้องขึ้น
แก่งกระเทย มาทางนี้
ไปไกล
ไปเลยไปทางไหนคะไปทางไหน
อันนี้เพลงโอ้โห inner แรงแรง
หน้าเวทีหานหมอลำ
แล้วขึ้นเลย
แปลงร่าง
สอนเตรียมตัวแล้ว
เคลียร์หน้าเวที
สอนเตรียมตัว
เคลียร์หน้าเวทีไง
แต่ก่อนเรามีแต่เดินสาย เจอกันนู่นเจอกันนี่แต่ไม่เคยได้มาออกรายการด้วยกัน ก็ฝากด้วยนะครับ
ติดตามชมนะเจ้าค่ะกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะคะได้มีโอกาสมาเจอพี่พรศักดิ์ส่องแสงนะคะหนูแดงพิมพาพรศรีแล้วก็มา ดูเงาเสียงของพี่พรศักดิ์ส่องแสงแล้วก็ดูเงาเสียงของหนูแดงพิมพาพรศรีนะคะอย่าลืมติดตามนะเจ้าค่ะ PPTV นะเจ้าค่ะ